มัทฉะ มัทฉะกินอะไรยังมองกล้องเร็ว
หัวโล้น
สวยจังเลย มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาเดินนี่เร็ว <laughs> จะจิกอ่ะ
เดี๋ยวนี้เห็นใครเอ่ย
คุยกับเราเหรอ
เห็นใคร
<laughs> คุยกับเราเหรอ
ปีน
แม่มัทฉะเต้น <laughs> มองกล้องเร็ว
ไอ้พันนี้ไม่ดีหรอกมันกัดเก่งเสียงดัง
อืม
เสียงดังด้วยรำคาญ
ตกใจเหรอมองกล้องเร็วยิ้ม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 
มันนั่นนะ
มันตื่นเต้นนะ
ไอ้มันนี่ไม่ค่อยดังนะมันนี่
มัทฉะ
มัน
พันเดียวกันป่ะ
มันพันเดียวกัน
ที่ตาไปนะ
อืม
แล้วแต่นั้นไม่ค่อยดัง
มันคนละตัวกันคนละนิสัยกันไง
อ๋อ แล้วนี้นั่นดีเรียบร้อย ไม่ค่อย
มัทฉะสวยจังเลย
อันนี้ตัวนี้สน
เสียงไม่ค่อยดังรีบเสียงดัง
แล้วก็หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
เสียงเก่ง
หอมแก้มหน่อย
ใครจะเก่ง
เอา
เสียง
<laughs>